สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำตรง role ตรงนี้นะครับให้เป็น drop down list นะครับเป็นเอาไว้ปุ่มเลือกแล้วก็เช็คสถานะเขานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับก่อน return นะครับเดี๋ยวเราสร้างตัวแปรมาง่ายๆ1ตัวครับผมตั้งชื่อว่า role มี s ก็ได้นะครับเขาจะได้ไม่ซ้ำกันกับ role ไม่มี s ของตัวแปรเนาะเป็น array ง่ายๆ1ตัวเก็บสถานะของเรานะครับผมก็มี admin กับ user เดี๋ยวเราจะเอาตัวแปรนี้เป็น loop นะครับผมเราจะเอาตัวแปรนี้เป็น loop นะครับ เป็น role กับ user นะครับผม ตัวแปรชื่อ role มี s นะครับผมเลื่อนลงมาที่ด้านล่างครับ ด้านล่างครับตรงนี้ครับ field role ตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต enter ลงไปไกลๆนะครับ enter ลงไป โอเคที่ field นี้นะครับ เราเอา select มาใส่ครับผม select ก็คือ drop down list ถูกไหมครับ ใส่คลาสให้เขานิดนึงนะครับใส่คลาสให้เขานิดนึง class เขาคือ form control นะครับเป็นคลาสของ Bootstrap เองนะครับผมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวแปร role มี s นะครับมา loop ด้านล่าง loop ตรงนี้นะครับผม ให้เขาเป็น drop down list ให้เขาเป็น choice เป็นตัวเลือกนะครับผมเราก็เปิดปีกานะครับแล้วก็ role มี s จุด map แล้วก็ข้างในเดี๋ยวเราเอาตัวแปรมา2ตัวแล้วกันเราจะได้ไม่ warning เกี่ยวกับ key index นะครับผมใส่วงเล็บข้างในครับแล้วก็ ตัวแปรชื่อ item กับ index เหมือนเดิม ออกมานอกวงเล็บแรกแล้วก็ arrow function enter มาครับปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราใส่ option ให้เขา โอเคข้างในนะครับก็เอาตัวแปร item มา เป็น admin หมดเลย admin user admin user admin user โอเค นะครับผมทีนี้ถ้าเราจะให้เขา default เดี๋ยวตรงนี้ตรง option เดี๋ยวใส่ key ด้วยนะครับผมคิดว่ามี warning แล้วตอนนี้นะครับผมน่าจะมี warning มาแล้ว นี่แดงๆนะครับผมใส่ key ให้เขาด้วยนะครับ index key เท่ากับ index ลอง refresh ดูครับ ไม่ warning เราแล้วนะครับ เราจะกำหนดให้เขาเป็น default ได้อย่างไร ให้เขาเป็น default เป็น admin ก็คือ admin user ก็คือ user นะครับมากำหนดที่ select ครับ value ครับ เราก็ใส่ item จุด role ก็คือของตัวเดิมของเขาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองกดขยายจอใหญ่ โอเคโหมี admin คนเดียวเอง เดี๋ยวจะเปลี่ยน พวกนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพวกนี้นะครับ โอเค อะไรครับนี่ตกใจหมดเลยนะครับผมลองคลิกดูนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำฟังก์ชัน on change นะครับผม on change ตัวนี้โอเคแล้วนะครับ ตัวนี้โอเคแล้วเนาะ นี่โอเคนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ด้านบนครับ เดี๋ยวเราเขียนฟังก์ชันกันหนึ่งฟังก์ชันนะครับผมนั่นก็คือฟังก์ชัน handle change role handle change role ยาวหน่อยนะครับผมใส่ async แล้วก็รับตัวแปร e กับ id แล้วกันนะครับ e กับ id นะครับ e ก็คือ event ที่เกิดขึ้นนะครับผม id ก็คือ id ของ record นะครับผมเพราะเราต้องการทราบว่า record ไหนที่เราอัปเดตนะครับผม e ก็คือข้อมูลไหนที่คุณส่งมาโอเค arrow function ปีกาเปิด enter ลงมาครับ console log เอาไว้ดูครับ e กับ id ครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา handle change ไปเรียกใช้ที่ด้านล่างครับ เลื่อนลงไปเลยนะครับ เลื่อนไปเลย ตรง select ครับ ใส่ on change ครับ ไม่ใช่ on can play on change นะครับผมรับพารามิเตอร์ 2 ตัวนะครับผม เดี๋ยวเราลองไม่ใส่ ลองหลอกเขาหน่อยทำ handle change นะครับผมพารามิเตอร์ตัวที่ 1 e ตัวที่ 2 คือ item จุด underscore id ได้ไหมนะครับ ได้ไหม คือเลือนะครับ ไม่มีไม่มีนะครับ รับเขาด้วยนะครับ รับเขาด้วยตรงนี้นะครับ e ด้านหน้านะครับ ที่ผมยังไม่ได้พาใส่ตรงนี้เนาะใส่ e ด้วยนะครับ ใส่ e ด้วย ลอง select ดูครับ admin user admin user on change เขาโชว์อะไรให้เรา e เราจำเป็นต้องนี้ไหมอ๋อ เดี๋ยว value เรายังไม่ได้ใส่ ตรงนี้ต้องขออภัยนะครับ ตรง option นะครับ ยังไม่ได้ใส่ value เลยนะครับผม ใส่ value ด้วย value ก็คืออะไรเนาะ คือ item นะครับ คือ item นะครับ ขออภัยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป console log ใหม่ครับ เนื่องจากเขายาวไป เรา console log e เนี่ยกว้างไป กว้างไปนะครับ ตัวนี้ใส่ item นะครับ value เดี๋ยวผมขออนุญาต enter ลงมา จะได้ดูง่ายๆนะครับ แบบนี้แบบนี้น่าจะดูง่ายเนาะ โอเค ไปที่ฟังก์ชันของเราครับ E จุด target จุด value กับ id ลอง console ลองเช็คดูครับ target value คือ admin admin user จะกดกลับไม่ได้เนาะกดกลับไปกลับมาไม่ได้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราสั่งเดี๋ยวเราอัปเดตเขาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราอัปเดตเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะส่ง 2 ตัวแปรที่เราได้มาส่งไปหลังบ้านเพื่อให้เขาอัปเดตนะครับด้วย method put ซึ่งเรายังไม่มีหลังบ้านถูกไหมครับ เราจะทำจากหน้าบ้านไปหลังบ้านกันบ้างนะครับจากต้นคลิปเนี่ยเราทำหลังบ้านเสร็จแล้ว 4-5 method แล้วค่อยมาหน้าบ้าน EP นี้ไล่กลับบ้างนะครับผมawait เลยใช่ไหมครับ await axios จุดใช้ put เนาะแก้เกี่ยวกับการแก้ไขใช้ put นะครับผมใส่ URI ลงไป ยังจำกันได้ไหมครับ URI ของเราคือตัวนี้ นะครับผมแต่ทีนี้เราจะแต่งเขานิดนึง เราจะแต่งเขานิดนึงเพราะว่า URI ของเราเราจะต้องต่อท้ายด้วย ID ที่เราต้องการจะเดี๋ยวนะ เรา URI เป็นอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสร้าง endpoint ใหม่ซึ่งไม่เกี่ยวกับ คือไม่ควรจะอยู่ด้วยกันนะครับไม่ควรจะอยู่ด้วยกันเขาเป็น API กันคนละแบบ คนละประเภทแล้วกันนะครับผมคน API ที่เขียนตรงนี้คือเกี่ยวกับการ authent เราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับผมเดี๋ยวเราจะ บัญญัติขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับซึ่งยังไม่มีนะครับเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่เรา เอาเป็นเกี่ยวกับ user แล้วกันเนาะเกี่ยวกับการอัปเดต user นะครับผมจำ endpoint นี้ไว้ให้ดีครับเพราะเราจะต้องไปสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า user ด้วยนะครับอ่ะเราต้องต่อ string นิดนึง ถ้าเราใส่ slash เลยก็ เอาแบบนี้ดีกว่า สร้างอยู่ตรงนี้ดีกว่า URI user เท่ากับ เอาแบบนี้ดีกว่าครับผม เผื่อเราไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นนะครับเผื่อเราไปประยุกต์ใช้อย่างอื่น นะครับแล้วเราก็ไหนเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนี่ตรง put นี่เนาะเอา URI user มาใส่ แต่เราต้องต่อ string ด้วย ID ถูกไหมครับ เราก็จัดให้เลยก็ต่อ string ก็บวก slash บวก id นะครับผม method put นอกจากจะมี URL แล้วเป็นพารามิเตอร์ตัวแรกนี่คือแค่พารามิเตอร์ตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวที่2นั่นคือคอมมาขั้น เขาจะบอกเราว่า put เขาต้องการพารามิเตอร์ที่ 1 คือ URL ตัวที่ 2 คือ data 3 คือ config อะไรก็ว่าไว้ที่ว่าก็ว่ากันทีหลังนะครับ ใส่ data ให้เขาก็ e จุด target ยาวไปไหมฮะแต่ตัวเดียวไม่เป็นไรนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับผม e จุด target จุด value นะครับผมได้นะครับเนาะได้นะครับได้นะครับ ส่งไปแล้วนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ตอบอะไรกลับเรามานะครับ มาที่ด้านท้ายเลยนะครับ ก็ then ใน then ก็มี ret arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมาก็ได้ครับผม เดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวเขียนแบบลับ ต่อไป catch นะครับผม catch ก็คือถ้ามี error เราก็ดักจับเขาหน่อยก็คือ error arrow function ตรงนี้ไม่ต้อง enter นะครับ console log เลย ถ้าเราไม่อะไรเยอะ เราอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ลองกด send ดูซึ่งเขาก็จะ error เขายังไม่มี endpoint นี้ เดี๋ยวเราไปสร้าง endpoint นี้กันครับผม เราถึงส่งไปหลังบ้านเนาะ ส่ง ID ส่งข้อมูลไป อ่ะ โอเค load data โอเค เดี๋ยวเราไปที่หลังบ้านครับ นั่นก็คือโฟลเดอร์ page นะครับ ใส่ปากผมปิดไป โฟลเดอร์ page API ครับ เดี๋ยวเราต้องสร้างโฟลเดอร์ user ตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะเรา หักคอเขาแล้วเนี่ย <laughs> คุณต้องสร้างตามที่เราเขียนนะ หลังบ้าน โอเค new folder ขึ้นมาใหม่ครับ ชื่อว่า user ภายใต้ในโฟลเดอร์ page เราจะต้องสร้างชื่อว่า index เห็นไหมฮะ ที่โฟลเดอร์ user นะครับ สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า index.js ครับ เดี๋ยวผมจะทำการก๊อปนะครับ หลังบ้านเราจะไม่เขียนกันแล้วนะครับ ไปที่ก๊อปตัวไหนสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ของ auth ก็ได้นะครับผมก๊อปมาเลยที่ มีการส่ง ID มานะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูตัวอย่างของ Product ดีกว่า เฮ้ย งั้นคุณก็ต้องสร้างเป็น วงเล็บ ID สิ
เอาละพักพวกไปต่อ
ไปต่อ ไปต่อนะครับผม เดี๋ยวก๊อปชื่อไฟล์เปลี่ยนใหม่นะครับผม ผมลืมไปว่าส่งมาเป็น method put ถ้ามี ID อะไรต่อท้ายก็แล้วแต่นะครับ เขาจะมาทำงานที่ไฟล์ แบบนี้นะครับผมไฟล์ที่ตั้งชื่อแบบนี้ เอา ไหน user เปลี่ยนชื่อไหม
เอาละพักพวกไปต่อ เอาละพักพวกไปต่อ
ขออภัยด้วยนะครับผมนี่เลย underscore id นะครับ แล้วเราก็ไปก๊อปโค้ดเข้ามานะครับ เราไปก๊อปโค้ดเข้ามาเลยตรงนี้นะครับ เพื่อนเขาเนี่ย Ctrl A Ctrl C นะครับผม ว่างนะครับว่างนะครับ เดี๋ยวเราลบพวกนี้ไปก่อนนะครับ คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ ผมคลุมดำแล้วก็กด Ctrl K Ctrl C นะครับ เป็นการคลุมดำเราส่งมา method put ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเหลือไว้แค่ method put นะครับผม ลบ get ทิ้งไป if put delete เราจะมี delete ไหม เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มดีกว่า เราจะได้เห็นภาพไปทีละตัว นะครับผมอ่ะเหลือไว้แค่นี้ if put แล้วก็ไปทำฟังก์ชันอัปเดตยังไม่ต้องนะครับผม เราลอง console log ดูก่อน console log request จุด method มาก่อน method มาอยู่แล้วแหละ ถ้าเข้ามานะครับผม query เราลอง console log query ดูนะครับผมเปิด console log ขึ้นมาครับ เปิด command prompt ขึ้นมาครับ ลองส่งเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ส่งเข้ามาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย มานะครับ ID มานะครับ เดี๋ยวนะ ID มา โอเค ID มาโอเค ID แตกต่างกัน โอเค แล้วข้อมูลล่ะ ข้อมูลก็คือ request จุด body ใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ console log อีกรอบหนึ่งครับ object null admin คืออีหยังน้อ ปึ๊บ คือ user อ๋อ ส่งมาเป็นแบบโดดๆ ส่งมาเป็นแบบโดดๆ ผมเข้าใจแล้ว นี่เห็นไหมครับ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ตัวแปรนะครับ การมาของตัวแปรนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจ ให้ดู error อะไรอย่างนี้หรอก ผมพลาดนะครับผม <laughs> เอ้า เดี๋ยวเราไปดูตัวแปรกันเขาส่งมาแปลกๆ เรียกว่าส่งมาแปลกๆนะครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ผมดูแล้วเนี่ยเป็น object นี่คือ key นะครับ ข้อมูลเรากลายเป็น key ไปแล้ว นี่คือ value กลายเป็นค่าว่างไปแล้วนะครับ เราแก้ยังไงนะครับ ไปที่หน้าบ้านครับ ใส่ปีกกาครอบครับ ปึ๊บ ปีกกาครอบกลายเป็นตัวนี้อีก ใส่วงเล็บอีก เอา ไป ไป ลองไปดูอีกรอบนึงครับผม แปลกแปลก แปลกๆนะครับผม เอาแบบนี้ดีกว่านะครับผม เอาแบบนี้ดีกว่า ประกาศตัวเขาใส่จุดไม่ได้นะครับผมเขาใส่จุดไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะต้องประกาศตัวแปรก่อนว่า data จะไปซ้ำไหม จะไปซ้ำกับตัวแปรด้านบนเนาะ เอาเป็นอะไรดี role เท่ากับ e จุด target จุด value แล้วเราก็ส่ง role ส่งแบบปีกกาไปให้ด้วย ครอบไปให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้ผมทำอะไรนะครับ ผมประกาศตัวแปร role มารับค่า e จุด target value นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปเหมือนเดิม แต่มีปีกกาครอบ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะครับผม ส่งไปอีกครับ อยู่ไหนแล้วอ๋อมาแล้วนะครับ เขามี key ว่า role แล้วก็เป็น value admin โอเค ค่อยเข้าทาง admin ต้องเป็น user role user โอเค ต่างกันไหมครับ ตัวข้อมูลต่างกันเนาะ ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องเลื่อนขึ้นไปดูแล้วนะครับ ผมเยอะเหลือเกินเพราะ error ยาว <laughs> โอเค ข้อมูลเรามา ID เรามา ข้อมูลมา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่ controller ครับ เราอยู่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดตัว controller ซึ่งยังไม่มี เดี๋ยวเราไปไล่เขียนนะครับ เปิดเข้ามาก่อน เรากำลังทำฟังก์ชันอัปเดตเหลือไว้อัปเดตนะครับผม controller product เป็น user แล้วกันนะครับผม user มี s เนาะ user มี s นะครับ อัปเดตนะครับผม เอามาเรียกใช้ด้านล่าง ใส่ request response ให้เขา ใส่ request response ให้เขานะครับผม โอเคนะครับ เรากำลังทำย้อนกลับกันอยู่ไม่ใช่ทำย้อนกลับนั่นแหละนะครับผมจากหน้าไปหลังนะครับเดี๋ยวเราไปเขียนฟังก์ชันนี้ครับ ชื่อไฟล์ว่า user ชื่อโฟลเดอร์ว่า user ที่ไฟล์ที่โฟลเดอร์ controller เนาะอยู่ที่โฟลเดอร์ server controller ครับ new file ขึ้นมาใหม่ครับ ชื่อว่า user .js ครับ เดี๋ยวเราไปก๊อปของ product มาครับ product เขามี put ไหมเขามีอัปเดต จัดไปเลยก๊อปของอัปเดตมาเลยนะครับผม มาใส่ที่ user ครับ ยังไม่จบนะครับ ด้านบนครับของ product ครับก๊อปโมเดลมาดู โมเดลชื่อนี้เหรอ โมเดลจะต้องชื่อ authent ไปก๊อปของ authent มานะครับ ขออภัยนะครับตัวนี้นะครับ นี่โมเดลชื่อนี้นะครับ โมเดล user นี้นะครับก๊อปมาไว้ที่ user โอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับผมนั่นก็คือ user เอามาแทนคำว่า product query id request body role เท่ากับ role เท่ากับ admin role เท่ากับนั้น โอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม เปลี่ยน user จาก product เป็น user แล้วเราไปที่หน้าบ้านกัน หน้านี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะครับ ผมก็ใจคอไม่ค่อยดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่โฟลเดอร์เพจครับ หลังจากที่เรียนเราสั่ง console log res ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราสั่งเขา load data ด้วย ถ้าสำเร็จข้อมูลก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ ไหนลองสิใจคอไม่ค่อยดีนะครับผมไหนลองสิ ตัว ฮะ ทำไม user admin ลอง refresh ครับ <coughs> ขออภัยนะครับผม <coughs> เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ขออภัยนะครับผม user เป็น admin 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 เอา admin หมดเลยทีนี้ refresh ครับ เฮ้ย เป็น admin จริง user user ขออภัยนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนจริงไหมเนี่ยผม ใจคอไม่ค่อยดี น่าจะเปลี่ยนเนาะน่าจะเปลี่ยนเนาะไหนลองเรียก ข้อมูลออกมาดูสิ User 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 3 admin 2ด้านบน user 3 admin 2ด้านบนเฮ้ย เข้าท่านะครับนี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับผมทำไปเล่นไป นะครับผมเป็นไงครับการ change ยากไหมครับ method put มีท่านหนึ่งขอมานะครับอยากให้ทำ put ให้ดูหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับผม ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผม การเปลี่ยนข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ยากครับสำหรับทุกท่านนะครับผมก็คือ change แล้วก็เก็บข้อมูลนะครับผมตัวแปรข้อมูลก็คือ value ที่อยู่ใน option นะครับเมื่อกดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเขาก็จะถูกเก็บไว้ที่ value ใช่ไหมครับไปทำฟังก์ชัน on change เนาะเขาก็ส่ง e ที่เรากดเนี่ยก็คือ value ที่เรากดนี่แหละ e จุด target จุด value นะครับพร้อมกับส่ง item i underscore id ที่เรา loop มาใช่ไหมครับ ก็คือเรากด record ไหนนะครับเรากดที่ record ไหนนะครับมาส่งเขาต้องการ2อย่างนะครับผมเพราะว่า method put นะครับสิ่งที่เขาต้องการคือ id ของสินค้าของอะไรก็แล้วแต่ที่ไปต่อท้าย URL นะครับพารามิเตอร์ตัวที่2คือข้อมูล นะครับผมเขาก็ส่งไปหลังบ้านนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ ตัว controller นะครับผมที่ controller ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม อัพ ค้นหาอะไรจะอัปเดตอะไรนะครับคือพารามิเตอร์ตัวแรก นะครับผม ค้นหาอะไร 2 อัปเดตอะไรเป็นพารามิเตอร์ตัวที่2นะครับผมตัวที่3 new to ก็คือเหมือนให้อัปเดตฉันนะ เปลี่ยนตรงวันที่ created updated อะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ใช้ method find one and update โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมไปไวเกินไปไหมเพราะว่าหลังๆนี้ผมจะไม่ค่อยเขียนแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีตัวอย่างเยอะแล้ว แรกๆเนี่ยผมจะไม่ก๊อปเลยนะครับ หลังๆนี่ผมคิดว่าเราเริ่มเซียนนะครับผมเราก็เลยใช้การ copy paste เลยนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ